อันไหนล่ะ มันมีตั้งเยอะเนี่ย อันนี้เหรอ อ้าว บอดแมนอีก ชิบหายแล้วทีนี้ เนี่ยนะ จังหวะนี้เดาเบิด โอ้ย ทำไมทีนี้มันเดาไม่ถูกวะ ทำไมทีก่อนหน้าเนี่ยมันเดาถูก นี่วะ แม่งที่โบสถ์ไอ้เหี้ย
Father, do you have anywhere that I could stay just for a little while?
หลวง พ่อ หนูขอซ่อนแป๊บหนึ่งได้ไหม
Oh, of course, dear. The church is always here to help. I think we have an old attic you can stay in for as long as you like.
นะ หลวงพ่อมันให้ที่ ซ่อนมันนี่
Staying in the attic?
โอเค เฮ้ย <laughs> ไม่ผีมันเป็นแปลกๆวะ แล้วไงต่อเนี่ย ทีนี้งงเลย เราอย่าวิ่งมากครับ เดี๋ยวเดินไปติดอีแดงๆ ก่อนหน้านี้มีอะไรเนี่ย อ้าว มันมีอันอีเลื่อยนี่เยอะๆแล้วนะ มันเริ่มเยอะแล้วนะ โอ้ มันเป็นเงาที่เราเดินผ่านนี่เอง อะไรเนี่ย เลื่อยแก เจอเลื่อยทั้งวันเลยมาเรื่อยๆเลย อ๋อ รู้แล้วครับ วิธีการไปฝั่งนั้น <laughs> ให้กูสิงอีลุงไปใช่ไหม ใช่เลย ชัดเลย ชัดเลย เฮ้ย ลุงเป็นแกนนำเว้ย เอาหลวงพ่อนี่ว่ะ เอากดออกไม่ได้ กดออกไม่ได้ เอา เมื่อกี้มันกดออกไม่ได้ไหม โอ้ อยู่ตรงนี้มันทำเอฟเฟกต์ <laughs> แบบว่าค้าง แบบว่านิ่งเลย โดดนิ่ง โอ้ย กูก็ไม่เข้าใจ เพราะผมก็ปรับแบบ part ที่2อ่ะ part ที่2ก็ ลื่น ดียิบหาย พอมานี่มันเหี้ยอะไรไม่รู้ ดูกูจะออกจากร่าง มึงต้องกดย้ำๆใช่ไหม ต่อให้กูกดย้ำๆใช่ป่ะ
The attic must be up there.
เอา แมว โดดมาไม่ตายวะ Active Complete โอ้แปลว่าเปิดอยู่ตรงนั้นใช้ texture เยอะนะ ใช้กราฟิกเยอะไม่ใช้ texture เลย ดูก่อนมีพลังงานไหมโอ้มีตัวหนึ่งครับ ว่าแล้วครับมึงต้องมีสักตัวดิครับ โอ้มันชักกระตุกมาหากูด้วยกูซ่อนก่อน <laughs> ไม่กลัวเหี้ยเลยกดตัวหานี่นะ เอ้ยเดี๋ยวโลนั้นอย่าเพิ่ง โอเคจังหวะนี้มันไปครับ โอ้มันมีตรงนี้ด้วย สัตว์ยิ่งไปที่ตรงดูดมันเลย ต้องไปดูแบบคมชัดลึก ลึก กลัวเดินเดินเดินทะลุกำแพงกลับไปมันจะเจออันแดงๆอ่ะ เอาเฮียเจอว่ะ อุ๊ยไปโลนั้นโลนั้นอุ่นก็รีบไปดิเฮ้ย กูรอพ่อเหรอ โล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 ขอสิ่งเลยเจ๊ ไปเจ๊ผีมาหลอกกูผีมาหลอกกูเจ๊ อ้าว ไอ้สอง มันดูดพลังอาว ทำไมมันมองเห็นวะ <laughs> เฮ้ย ทำไมมันมองเห็นวะแปลว่าต้องมีอีแดงๆอยู่ด้านหน้าแน่นอนเลย กูว่าละ อูว่าละ มันเจออันอีแดงๆนี่เองแม่งเนี่ย เฮ้ย โหลดนิ่งเลย เป็นไงโหลดนิ่งเลย อ้าวไม่นิ่งจริงเลย โอ้ย แล้วโอ้ทำไมมึงมองกู มองกูจังวะหรือว่าบ่งบอกทางกู ตรงนั้นปีนได้ไหม ผีมันปีนไม่เป็นเลย กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อะไรเนี่ย X cat โอ้แปลว่าต้องให้เราหาอีเมลเหรอ อีเมล แมวเอ้ยเอา ยังเดินชนแพง อะไรเนี่ย มันมีเหมือนเป็นรูป อะไรฟันเฟืองอ่ะ เฮ้ยมีอะไรเนี่ย เลื่อยมันมาเรื่อยๆแล้ว ดูก่อนห้องนี้มันมีไหม ไม่มีโอเค โล่งจ้า อ้าวเจ๊ going up แต่ โอ้โห บทมีลิฟต์ด้วย ไฮเทคเว้ย เอาแมว โอ้กูหามึงตั้งนานมึงอยู่นี่นี่เอง
Shoot, cat, get out of here.
อ๋อเป็นการเรียกร้องความสนใจอะ ดูดิอย่าให้อีนั่นเจอกูเด้อ เจอกูชิบหายเด้อสัตว์เอ้า ตึงครับทีนี้ ฮัลโหล นี่ไงแม่งอยู่ห้องนั้น เก็บ โอ้คือต้องเรียกให้คนมาเปิดประตูให้เราว่างั้น
Is the fence okay?
Oh, yes, sir, just regular maintenance.
สิงคน ได้
These things are big enough for small animals to go hiking,
เฮ้ยเดี๋ยว
so we just have to make sure none of the little critters get trapped in.
มันเป็นรูปเหมือนคลื่นๆ
Well, what happens then?
You probably don't want to hear about it in the decapitation
อ๋อขึ้นยังไงอะ ตูขึ้นไม่เป็นนะ
and the smell.
Well, that's lively those insects, huh?
ได้ โปรด
Oh, yeah, they're quite the friendly.
<laughs> กูกระโดดไม่เป็น
They weren't high school sweethearts.
โดดยังไง
Everyone thinks they were, but they just seemed like them. But they met right after college. Total chance thing, trip to Europe. I was
มันโดดขึ้นยังไงอะ
Dublin, but he met Shelley down in
โอ้ยเชิด
and she's from Boston.
<laughs> มันให้กูเดินทะลุ ไอ้เหี้ยหรือว่าอะไร โอ้ยมันมีอีพลังดังพลังงานพลังดังวะเนี่ย พลังงานพลังดัง <laughs> แล้วมันปีนขึ้นไปยังไงอะ อ้าว What the hell What the fuck ไม่กูทำ กูโดดขึ้นไปไม่เป็น มันไม่ทรงไม่สอนกูเลย
Well, congratulations on the wedding.
Was on the varsity
โอ้ shit โอเคเป็นละ
And the football.
ต้องกดวิ่งก่อนแล้วค่อยโดดข้ามได้โอเค กูโง่แม่งนะ ที่นี่มันไม่มีทางโดดไงวะ ไม่มีเว้ยแปลว่ากูต้องโดดไปเจออีพลังงานใช่ไหม ได้มึงได้มึงได้ พลังงานมันจะรู้ตัววะว่ากู เดี๋ยวเรารอให้มันชักกระตุกกระตุกหนีไปก่อน เอ้า โอ้ไม่
Okay, I'm not trying to be picky, but seriously, now do you call this a centerpiece?
แล้วมันจะเห็นกูเหรอเห็นกูนี่แม่งจะ
I'm sorry,
ฟึ้งหมายนอน
but said Puritan themed display. It wasn't a lot more specific.
Look at that. Just look at it. You call that Puritan? There's plastic in that. You think there was plastic anything when they landed on Plymouth Rock?
I didn't think it needed to be that precise.
No, you didn't think too hard about any of this, did you? Authentic Puritan is authentic. Rustic, yet tasteful. It says sailor. It says It says sacred.
มันมีแค่ตัวเดียวเหรอ
It's a statement of pride.
Don't you have any pride for this town?
จะลองเริ่มแบบขั้นตอนการสิงนะ
My family, not my husband's Irish family, my
ทำไมแบบกูสิงแมวเลย โอเคแมว
Windsor.
เราเตรียมตัวไปบวกมันพร้อมกันเรา
We settled in Salem.
มันจะเจอกูปะวะ
We invented Thanksgiving.
ตึงเลยทีนี้ ถ้าเกิดเดินไปมันจะแดกกูไหมเนี่ย <laughs> กูกลัวแม่งมันหันมาแดกกูโอ้ย มันถ้าเดินมันเหมือนมันกำลังลำฟ้อนอยู่อะจริงๆ ฮัลโหล เดี๋ยวมันไปแล้วเว้ยเอ้ยเฮีย มึงเป็นไงแมวแมวอูขอบใจมากเลยให้กูสิงเนี่ย แต่สิงแมวแม่งสิงคนไม่ได้เป็นอะไรที่เหี้ยมากครับ สิงคนได้แต่มันขยับไม่ได้ มันขยับคนไม่ได้ แต่มันบังคับแมวได้เฉยเลยแล้วทางไหนเนี่ย กูเริ่มหลงทางแล้วนะ อ้าว ตึงครับตรงนี้ไม่มีเหี้ยอะไรวิ่ง เร็ว โอ้โหแมววิ่งเร็วจังวะวิ่งเร็วกูอีก เอ้ย ไงมันอยู่นี่ไง
Brian's a lovely boy, but I
เย่เย่ เย่แปลว่าเราต้องไปทางนั้นครับผม โอ้ เหี้ยมันค้างอะไรนักหนาวะ อย่ากดวิ่งหลายครับ มันเหมือนได้เสียงมันขวาขวาเลย และอีพลังงานมันก็จ้องมึงเลย มึง ไม่โดนจับแดกกับคอบ้างเลย เอา ไอสัตว์อยู่ในสไปเดอร์แมน <laughs> แมวมึงโหดมาก ไม่เคยเห็นแมวมันไต่แต่เถาวัลย์อะ ทำไมถึงเรียกว่าเถาวัลย์ทั้งๆที่มันมีหลายหลายอัน อะไรเนี่ย มีฟันเฟืองอยู่ มันคืออะไรวะ checkpoint เหรอ ทางไหนต่อ โอเค go go ปีนปีนปีนนะสไปเดอร์แมนครับเฮ้ย ความรู้สึกอยู่แถวนี้น่าจะมีพลังงานนะ งั้นเรา กูไปทางไหนต่อเนี่ย เดี๋ยวแมวมีประโยชน์แค่นี้ ลาก่อนนะ ถึงเวลากูต้องไปแล้ว โอ้ย งานเจอแล้วไงพยาน
There she is, finally.
หาเหี้ยเนี่ย เฮ้ยโวยวายพร้อม
Why do I always lose my keys when I need to leave?
อะไรกุญแจ
How can I get through
อะไรมึงวะ คีส อยากเอาแมวมาวิ่งเล่นแถวนี้ได้เว้ยเป็นอะไรที่อาจจะเจ๋งมากก็ได้ สิ่งเด้ แล้วก็เลิก คี อันไหนวะนี่เหรอ ใช่ปะอ้อไม่ใช่เฮีย คี เอารีบออกไปไหนแล้ว คี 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 คีก็กุญแจเนาะ มันหายวะ น่าจะเป็นหนังสือ เพราะอยู่นี่มีแต่หนังสืออ้าว สัตว์ตึงเลย ทีนี้ หนังสือก็ไม่ใช่ แล้วมันคือบัตรซบส้นตีนเลยครับ ที่บ่งบอกว่าเป็นแบทคิลเลอร์เหรอ ก็นี่ไง <laughs> โอ้กูลืมอ่านข้างบนแม่ง
Oh.
Get out มึงออกไป
Get the hell out!
เฮ้ย
God damn it, if you ever possess me again, I'll... You have no right to dump your unfinished business
Hold on.
เฮ้ยกู
on me.
Now, I'm tracking down my killer, okay?
แค่หาข้อมูล คนที่ ฆ่ามึงเข้าใจไหม
Someone who was
ฮะ
seconds away from attacking you about an hour ago, and if...
เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่มึงมองเห็นกูด้วยเหรอ
See me?
ได้ยินกู เหรอ
And hear me?
อ้าว ลูกหลานบอกกูโง่ตั้งนานน่าคุยกับมึง โอ้ชิต
Shit. You're a medium.
มีเทียม
Well, ain't I the luckiest guy in the world? I just found the perfect little helper.
What is it with you guys and my family?
มึงก็เหมือน ครอบครัวกู
Helping the cops do their job is not some
อ้าว อะไร โอ้
privilege. It's a trap.
แม่ ง
I'm not your informant, your partner, or your friend. Don't owe you
แล้วปากมึงไปใส่แหวนมันได้ไงวะมันเป็นเหมือนวงที่ปากอ่ะดูดิอี
anything.
Yeah, I get it.
ห่านี่
You're tough, okay?
โอ้ ไม่น่าละมัน
You're not tougher than him.
ถึง
You saw what he can do.
ไม่ลืมกุญแจ บ้านเลย
He's coming after you, or someone close to you.
แม่งแขวนอยู่คอ 3 อันน่ะ
Whoever he wants dead is lucky to still be alive. I know what I'm doing, and you can help me stop him. All you have to do is answer some questions.
ดูกู กูขอโทษ
I'm sorry. What happened to you was horrible.
ขอบคุณที่นายช่วยชีวิตฉันไว้แหม
You saved my life, so...
โอ้ กูตายแทนมึงนะมึงก็ช่วยกูหน่อย ที่โดนันมึงโดนผลักมันลงหน้าต่างเพราะอะไรกูหรือว่ามึงวะ มันไม่น่าใช่ความผิดของมันคนเดียวหรอก อาจจะเป็นเพราะกูด้วย <laughs> โรนันก็เสือกเดินไปไหม เจออะไรนะมันชื่ออะไรแบ็คคิลเลอร์ใช่ไหม แม่งสัตว์กูต้องเก็บ double damage ได้เฮีย ตีทีเดียวแม่งโรนันแม่งบินเลย อ้าวค้างอ้าวค้าง ดีแหละพลังงานไม่ต้องมาเหอะที่นี่แม่งไม่มีให้ซ่อนเนอะ แต่พวกมึงเป็นใครเนี่ยฮะ3ตัวเนี่ยหัวโดเนี่ย ก็ไม่มีอะไรมา ไว้เราคุยกับเจ๊นี่ต่อ อะไร ว่า โอ้ ทำไม
I was murdered tracking that son of a bitch to your place.
<laughs> มันถามประมาณ ว่า ทำไมฆาตกรถึงตาม
So why would he come looking for you?
เธอพวก เนี้ย
That freak was probably looking for my mom. Not me. I'm a nobody.
เป็นอะไรกับแม่มันเนี่ย
Just Mom and I tried very hard to keep it that way. Everybody wants to be noticed, you know.
Look for do you know the killer อะไรล่ะ <laughs> กูจะถามเลยดิ
Hurry up, man.
Hurry man กู look for you man ไอ้มัมแมมมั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 มแมม
Looking for your mom.
เอ้ย
What does that mean?
She's like me,
เธอรัก ฉัน
but she found a way to make a respectable living off of what we can do.
ล่ะ ชอบ ชอบหรือว่ารักวะ
Living probably turned her into a
กูก็แปลอาจจะแปลหลายอย่างก็ได้ ถามเลยดิ อ่ะแม่มึงอยู่ที่ไหน
So where's your mama?
<laughs> แม่มึงที่ไหน
Probably.
ไม่รู้เธอตายไปแล้วอ้าว
She never just leave without saying a word, never.
แม่มึง ตาย เหรอโอ้ แม่มึงตายแล้ว
I don't know where she is. I know the Bell Killer had something to do with her disappearance.
สงสัย แม่มึงรับไม่ได้ที่มึงเจาะปากนะ มึงฆ่าตัว ตายไหม
Him showing up tonight just proves it.
โอเค
If he killed her, why would he come back to her?
ไอ้นั่นมันเป็นคนที่ฆ่าแม่เธอเปล่าเนี่ย กู ไม่รู้อ้าว
I don't know.
<laughs> โอ้ตอบง่ายนะมึงเนาะ
Assuming the worst never happened.
ไม่รู้ไม่รู้ก็ไม่รู้ อ่ะถามเลยดิ อ่ะถาม อ่ะใครเป็น
Hurry up, man.
คนละคนฆ่าใครเป็นคนร้าย
Have you ever seen my killer before?
รู้ไหมว่าใครเป็นคนร้าย
Do you have any idea who he is?
เฮ้ยใคร อะ
You cops are so hard on the that you're actually
ตอบคนตีนกู
asking people if they know who the killer is.
กูศาสตร์สืบคดี
Realize that needs so much help.
กูสืบเสร็จ
I'm not asking people.
กูจะกลับไป เกิดใหม่
I'm asking the witness whose life I just saved.
ไม่ถามเฮียดีอ่ะกูถามหมดเลยอ่ะ Where will you เฮียเฮียอะไรเนี่ย
All right. What were you doing at her apartment?
นี่มึงกำลังทำอะไรเนี่ย
I lived there, Sherlock. Well, I used to, whatever.
อืม
My mother has been missing for a few days. I don't see her that often, but she never just disappears.
ตัวนั้นนะบุหรี่ มึงสูบไม่เคยมันหมดนี่ไงวะเห็นสูบอยู่แม่งก็เหลือเท่านี้ตลอด
Not like this.
ถามอ่ะ อ้าว
Respectable living.
Yeah. Hey, you might know her. She was working the Bell Killer case with the cops as a contract psychic. A profile.
โอ้ หน้า
Okay.
ตาแม่มึงกูนึกว่าพวกค้ายานะ
Doesn't ring any bells.
เออ สมควรเป็นโจรอยู่
I found this in the apartment tonight. Mentioned something about some Bell Killer book.
Bat Killer
And it's in her handwriting.
Bell Killer book.
Bat Killer Book
If she was a profiler, it's probably the book she kept all her case notes in. That would be at the station.
อะไรแลลี่นะ
Really?
จากเจอยูเดสอ่ะ
Why don't you live there?
Because of people like you always asking for help.
โอ้ทำไมมึงถึงอยู่นี่พวกนี้
Trying to connect one last time with loved ones or
กูก็แปลไม่ ค่อยออกนะเลย
resolve some crazy problem.
จบการสนทนานี้
I love my mom, but I can't live in one place for too long, or people like you will find me too easily.
ก็ จบคลิปดี กว่า <laughs> รู้สึกว่านานนะ เดี๋ยวก็จับเวลาอัดเพื่อเลยเนี่ย
I wasn't home much.
โทรศัพท์กูอยู่ไหนวะ
I never speak.
หายไปเลย สัตว์ ถามหมดแล้ว
You're not safe alone.
ไอ้ที่นี่ ไม่ปลอดภัยไอ้
You need someone watching over you.
พวกนี้
Us cops find missing people. I found you, and I can help you find your mom. Your problem is now my problem, too.
No way. Don't get me wrong, you saved my life, and...
กูรู้มึง ช่วยกู
Okay, I can't pay that back, but
ไม่ กลับไปอะไร
your problems are your problems, and mine are mine.
ที่อย่าง โอ้พอกูถามเสร็จปุ๊บมึงหาเจอแล้ว
There they are.
โชค ดี
Good luck. You're gonna need it. I guess afterlife.
เอ้ย
Wait a minute. Don't go yet. Just stop for a second, will you?
เอ้ย
We're on the same side. If your mother's involved, we need to work together.
Work together?
อ่ะ
What are you gonna do you're dead?
มึงจะช่วยกูเลย ได้มึงตายไป แล้ว
I'll handle it. Just
อุ้ย
leave me alone!
อุ้ยตึงครับ เสียง
I bet she knows more.
ตะโกนอีนี่มันกวนตีนใช่ไหม
I can't let her get away. There's gotta be another way down.
ไปโรนัลโดตึกมันไม่ตายอยู่แล้ว เอ้ยแมว แมวเอ้ยเป็นผู้ช่วยชีวิตกู เดี๋ยวกูขอดูก่อนมีอะไรบ้างอะ อันนี้หา ขาดอีกหนึ่งว่ะ อันนี้ก็ขาดอีกหนึ่ง อันนี้ครบ16นี่ก็ครบอันนี้ขาดหนึ่งแต่อันนี้เต็มครับ โอเคแมว กูต้องขอใช้แรงงานมึงอีกแล้วนะ โอเคไปเสียง แล้วไปทางใด ทางไหนวะ เดี๋ยวดูก่อนเผื่อพลังงานมันโผล่มาตอนนี้ พาแมวไปวิ่งเล่นด้วยไป ฟึบฟึบ โอ้โดดลงแบบเมื่อกี้เนอะ โอ้ย โอ้ยแมว แมวมันคือ ขามันแบบว่า โหดมากเลยขามัน นี่กูจะไปไงที สัตว์ทางก็ปิดละ มีทางเดียวด้วยนะ คือกูต้องกลับไปเป็นพลังงานเหมือนเดิมใช่ไหม แมวต้องถึงเวลาจากกันแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวกูไม่กล้าเดินออกไปเว้ยเดี๋ยวติดอันนี้ อะไรนะอันที่มันเป็นมือแดงอะ เฮ้ยเดี๋ยวกลับมาก่อน
Come back!
Leaving so soon, dear?
Yeah, sorry.
ขอโทษกู ขอ กลับก่อนหลวงพ่อ
I'll be back. Don't wait up, Father.
Be careful out there, Michelle.
หลวงพ่อ หลวงพ่อเดินกลับมาอีกครั้งดิ กูจะผ่านนี่ได้ไง แล้วกูจะผ่านไปได้ง่ายโอ้รู้แล้ว รู้แล้วเอาติด ทำไมมันเดินไปหาไอ้ห่าไม่ได้วะ กูอาจจะขอความช่วยเหลือไอ้ตัวหาได้ มันสูบยานะสูบยาด้วยกันแล้วเรา ไม่อยากให้มึงสูบคนเดียว เอา ตึงเลยทีนี้ มันเหมือนได้ยินเสียงโอ้ยพลังงาน2 พน เฮียโอเคงั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม คราวนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ เอากด